โครงไก่ย่างครับนิชาพัฒน์นะครับไม้สิบบาทตลาดนัดกำนันดำวัดอู่นะครับไปอุดหนุน
เป็นไม้ไผ่นะครับที่ซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับที่จะมาหนีบไก่โครงไก่นะครับก็จะมาแบบ ใหญ่ นี้เราก็สามารถจะมาแบ่งอันนึงให้เป็นสองอันได้นะครับ ก็จะแบ่งออกได้นะครับ เพิ่มปริมาณ นี่ก็คือโครงไก่ที่ สับแยกชิ้นส่วนและนำมาหมักนะครับทิ้งไว้ประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงเพื่อให้น้ำหมักซึมเข้าสู่โครงไก่นะครับขั้นตอนต่อไปก็เป็นการหนีบโครงไก่นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นี่คือการหนีบโครงไก่ของทางร้านนะครับวิธีหนีบโครงไก่ที่ถูกวิธีนะครับ โครงไก่ย่างไม้ละสิบบาทนะครับ ใช้ไม้ไผ่นะครับ ผ่าเป็นเงี้ยงนะครับแล้วก็นำโครงไก่ที่สับเป็นชิ้นๆนะครับหนีบเข้าไป ชิ้นหนึ่งก็ประมาณสักไม้หนึ่งก็ประมาณสักสี่ชิ้นนะครับ สามสี่ชิ้นนะครับไม้ละสิบบาท ข้างบนก็จะเป็นส่วนคอไก่นะครับ แล้วก็ใช้ลวดนะครับผูก นี่เรียบร้อยครับ โครงไก่ก็จะมาเป็นตัวนะครับเป็นชิ้นนะครับเราก็จะมา สับ แยกชิ้นส่วนออกนะครับ นี่เป็น โครงไก่ที่ขายดีที่สุดในร้านเราเลยครับเพื่อนๆ วิธีย่างโครงไก่ครับก็ย่างไฟอ่อนๆนะครับเนื้อไก่จะได้เหลืองสวยนะครับอย่าไหม้ย่างจนไหม้จนเกินไปนะครับ
ย่างโครงไก่ก็ พลิกไปพลิกมาครับโครงไก่ใช้เวลาในการย่างหน่อยนะครับเพราะว่ามันจะเนื้อมันจะหนานะครับ ไฟอ่อนก็จะได้เนื้อที่สวยครับ นี่ก็เป็นโครงไก่ของทางร้านครับจริงๆเราก็จะใช้เตาแก๊สย่างนะครับแต่ว่าผมจะสาธิตวิธีการย่างโครงให้เพื่อนๆดูครับ ย่างเตาถ่านก็จะหอมนะครับ
ขั้นตอนการย่างโครงไก่จะใช้เวลาในการย่างหน่อยครับเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเวลาไปย่างขายนะครับ เราก็ต้องย่างโครงไก่ก่อนนะครับ เพื่อนๆดูผมพลิกนะครับโหยเริ่มจะสุกนะครับนี่ครับคือ เริ่มจะสุกแล้วนะครับ สุกแล้วด้านหนึ่ง ถ้าจะสุกในน้ำมันจะเดือดเดือดนะครับเพื่อนๆน้ำมันไก่จะเดือดเดือด ก็รออีกด้านหนึ่งครับก็พลิกไปพลิกมานะครับ โครงไก่ก็สุกเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเกิดสุกแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ นะครับน่ารับประทานมากครับ นะครับจะมันเยิ้มๆนะครับ แตกมันนะครับไม่ไหม้จนเกินไปนะครับเพื่อนๆนี่คือสุกแล้วนะครับเนื้อข้างในก็จะสุก สุกยันกระดูกเลยครับ เนี่ยครับดูนะครับ อ่านี่สุกแล้วนะครับสุกแล้วทานได้ครับอย่างนี้ขายได้เลยนะครับเพื่อนๆไม้สิบบาทนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับโครงไก่ย่างครับนิชาพัฒน์นะครับไม้สิบบาทตลาดนัดกำนันดำวัดอู่นะครับไปอุดหนุนกันได้นะครับเพื่อนๆชลบุรีนี่เอง